ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยหัวข้อเรื่องปัจจตัง พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า บุคคลทั้งหลายจะพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร แล้วเมื่อเรามีความเพียร การปฏิบัติของเราก้าวหน้าขึ้น สิ่งที่เราจะได้ก็คือ ในบางครั้งเราไม่สามารถที่จะเล่าให้คนอื่นฟังได้ เพราะมันเป็นเรื่องปัจจตัง ความหมายที่พระพุทธองค์ทรงตรัสก็คือรู้ได้เฉพาะตน เพราะบางเรื่องมันอาจจะละเอียดลึกซึ้ง เฉพาะตัวเรา บางเรื่องนะคะ คนอื่นอาจจะมองว่ามันไม่จำเป็นน่ะ แต่สำหรับเราแล้ว โอ้โห ทำไมมันสำคัญมาก แล้วก็มีอิทธิพลกับใจเรามาก แต่กับอีกคนหนึ่งอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลย ก็เพราะว่ามันเป็นปัจจตังไงคะ คือมันรู้ได้เฉพาะตัวเราอะว่าสำหรับเราแล้วเนี่ย มันต้องประมาณนี้แหละ ไม่มากไปกว่านี้ แล้วก็ไม่น้อยไปกว่านี้นะคะ ก็เรียกว่าสายกลางนั่นเอง สายกลางในที่นี้เราจะเอาคนอื่นมาเป็นบรรทัดฐานไม่ได้ เราต้องเอาตัวเราเป็นบรรทัดฐาน เพราะว่าเอ่ออย่างเช่นแม่ชีจะอุปมานะคะว่านิ้วของเราเนี่ยห้านิ้ว เห็นไหมคะ ประโยชน์ของแต่ละนิ้วเนี่ยเขามีความสำคัญของแต่ละนิ้ว แต่ถ้าเราขาดนิ้วใดนิ้วหนึ่งเนี่ย เราก็จะกลายเป็นคนที่พิการ เช่นเดียวกับการปฏิบัติธรรมนะคะ ถ้าหากว่าเราเอ่อไม่มีศรัทธา วิริยะก็จะไม่เกิด แต่ถ้าเรามีวิริยะมากไป สมาธิก็จะถดถอย เพราะฉะนั้นการปฏิบัติจึงจำเป็นต้องมีครูบาอาจารย์ ช่วยเป็นพี่เลี้ยง เป็นกัลยาณมิตรให้เรา คอยช่วยปรับแต่งพละทั้งห้าของเราให้มีความ balance กัน ในระหว่างวิริยะกับสมาธิให้ balance กัน แล้วก็เมื่อวิริยะกับสมาธิ balance กัน ก็จะทำให้เกิดสติอันเป็นมหาสติ ซึ่งเราทุกคนปกติก็มีสติทุกคนแหละค่ะ แต่สติเนี่ยมันขาดขาดเกินเกิน คือมันไม่มีความพอดี นั้นถ้าเรามาฝึกเจริญสติให้ต่อเนื่อง เราก็จะรู้สึกว่าตอนเนี้ยสติเราอ่อนแล้วนะ เราจะรู้สึกว่าสติอ่อนก็คือเมื่อทุกข์มันเกิดแล้วเราไปแช่กับมัน นั่นแสดงว่าสติเราอ่อน แต่ถ้าหากว่ามันมีอะไรมากระทบใจเรา แล้วเราตัดได้ไว นั่นคือสติของคุณตอนนั้นน่ะ มันเป็นมหาสติค่ะนะคะ ฉะนั้นเมื่อเรามีสติเป็นมหาสติแล้ว ปัญญาญาณเขาก็พร้อมที่จะเข้ามาเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็ช่วยที่จะทำให้เราเนี่ย แก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง นี่คือประโยชน์ของการที่ เราทั้งหลาย ปฏิบัติเพื่อให้เกิด มรรค มรรคคือ ใจ ที่ปรารภทำความเพียรอยู่เนืองๆ ผลก็คือเมื่อเรามีความเพียรลดละปล่อยวางอยู่เรื่อยๆ ใจเราจะเข้าไปเสพ ผลของความดีก็คือใจที่มันดี ผลของความดีก็คือทำให้เรามีความสุขแล้วก็เบิกบาน เหมือนดอกไม้บานยามเช้านะคะคุณโยมท่านใดที่มีจิตใจ เศร้าหมอง ก็ขอให้นึกถึง ใบหน้าคนที่เรา คิดแล้วมีความสุข หรือ คิดถึงดอกไม้ คิดถึงอะไรก็ได้คุณโยม ที่คุณโยมคิดแล้วมันทำให้มีความปิติเบิกบานผ่องใส นั่นเป็นบาทฐานที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ถ้าเรามีปิติก็คือคิดดี เมื่อเราคิดดีแล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ แล้วมาสรุปย่อที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่านอกจาก รักษาศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ย สุดท้ายเนี่ย ถ้ารักษาศีลเหล่านั้นไม่ได้ รักษาใจให้ดี ได้ไหม ถ้าคุณโยมรักษาใจให้ดีอย่างเดียวได้ การเป็นพระอรหันต์นั้น ไม่ยากเลย เพราะว่ามีมาแล้วในสมัยพุทธกาลนะคะ แค่รักษาใจอย่างเดียว สุดท้ายนี้แม่ชีก็ขอน้อมรับบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้คุณโยมทุกทุกท่านปฏิบัติแล้วให้เกิดถึงความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานทุกท่านค่ะ